ณ บัดนี้ สสธท ขอมอบของขวัญอันล้ำค่า เพื่อเพิ่มคุณค่าชีวิตแด่ครอบครัวชาวสาธารณสุขไทย สืบเนื่องจากสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย ได้จัดประชุมวิชาการและทัศนศึกษารุ่นที่ 1 จังหวัดมุกดาหาร ซินจ่าวเวียดนาม เยือนเวียดนามกลางเมืองมรดกโลก ระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 มีนาคม พุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมา ได้มีสมาชิกสสธท เสนอข้อคิดเห็นว่าควรจัดตั้งกองทุนเป็นสวัสดิการให้แก่สมาชิกสมาคมเพิ่มอีก 1 ล้านบาท เพื่อเป็นหลักประกันสมาชิกสหกรณ์เพิ่มขึ้น และเพิ่มสวัสดิการสงเคราะห์ครอบครัวสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย ให้เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบัน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ ความปรารถนาดีของสมาชิกสสธท ดังกล่าว ได้ศึกษารูปแบบและได้ปรึกษาทางกฎหมายกับนักกฎหมายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงเห็นสมควรจัดตั้ง กองทุนสวัสดิการสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 โดยคณะผู้ก่อตั้งกองทุนจำนวน 9 คน เพื่อดำเนินการให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป ล้านที่ 1 4,000 บาทต่อปี สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย ล้านที่ 2 2,500 บาทต่อปี เฉพาะสมาชิกสสธท กองทุนสวัสดิการสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย เริ่มตั้งแต่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 เป็นต้นไป สสธท เพิ่มคุณค่าชีวิต เพื่อคนที่คุณรัก ความฝันที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ จะกลายเป็นความสำเร็จที่ล้ำค่าในอนาคต ถ้าเราเริ่มต้นลงมือทำเดี๋ยวนี้ เมื่อเรามีเป้าหมายแล้ว แต่ไม่กล้าเดิน ไม่กล้าลงมือทำ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า ความสำเร็จมันจะหอมหวานขนาดไหน ความสำเร็จมีไว้ให้คนกล้า ความก้าวหน้ามีไว้ให้คนสู้
ด้วยความรักและความห่วงใย พวกเราตั้งใจสร้างความเชื่อมั่น สสธทฮักแพงแบ่งปัน สร้างหลักประกันวิชาชีพสาสุขไทยเหนือใต้ออกตกภาคกลางภาคอีสานสร้างหลักประกันครอบครัวสาสุขไทย